สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามานะฮะอยากให้ผมอัปเดตราคานะครับสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินนะฮะตัว 2023 นะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เพราะว่ามีคุณพี่แกขอเข้ามานะครับ อยากให้ผมรีวิวแล้วก็อัปเดตตัว 110 นะฮะตัว Top สีน้ำเงินตัวนี้นะฮะ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 22 กันยานะฮะ2566 นะครับ วันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผม รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคา Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่า คุณพี่แกกำลังตัดสินใจจะซื้อรถฮะ แต่ว่า ไม่รู้ราคานะครับ ก็เลยอยากให้ผมรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะเพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ ขายไม่เท่ากันนะครับ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะ ถูกกว่านี้นะที่ผมลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้จะเอาสีไหนนะครับ หรืออยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนนะฮะรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัว 110นะตัวสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะนี่ฮะน้ำเงินทั้งคันเลยนะฮะ ก็จะมีสีดำด้านแค่ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่ลายใหม่ ปี 2023 นะครับ ในส่วนของราคาตอนนี้นะครับสำหรับเดือนกันยานะฮะตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 47,930 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ นี่ครับ ลายใหม่สวยนะครับ ตัวท็อปเลยนะฮะราคาอยู่ที่ 47,930 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ แล้วก็คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะถูกใจในราคาที่ผมลงนี้นะครับ เนี่ยตัว Top ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กลายนี้เขาทำมาสวยนะครับลาย5ก้านนะครับสีออก ด้านๆนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะ แล้วก็ปั๊มดิสก็เป็นปั๊มดิสเล็กฮะ1ลูกสูบนะฮะ สีทองนะฮะส่วน กระบอกโช้คนี่จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง110ตัวใหม่นะครับนี่ฮะ แล้วก็ฝาครอบคลัตช์ตัวใหม่นะครับ ตัว 2023 ในเครื่องตัวใหม่เลยนะครับบล็อกใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบนะครับอยู่ที่47มิลนะฮะ ลูกสูบนี้จะเล็กกว่าตัว 2022 นะครับถ้า 2022 นี้ลูกสูบ 50 มิลนะตัวนี้อยู่ที่ 47 มิลนะแต่ว่าช่วงชักตัวนี้อยู่ที่ 63.1 นะครับ แต่ว่าเครื่องนี่110 cc เท่ากันนะครับส่วนระบบไฟนะครับตัวนี้ไฟหน้าก็เป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะ คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับถ้าใส่ก็สวยเลยนะครับผมนะ มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงสีดำแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับ ตัวนี้รถ ผลิตวันที่ 15 กันยานะครับ วันนี้ก็วันที่ 22 กันยานะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ กำลังมองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะครับไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับแล้วก็มีคุณพี่แกคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับก็เลยรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ สำหรับคุณพี่ที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับผมนะก็ขอบคุณมากนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ฮะ ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็ระบบเกียร์นี่ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆพี่ๆบางทีก็สอบถามเข้ามานะครับว่าถ้าขับเคลื่อนด้วยโซ่กับขับเคลื่อนด้วยสายพานอันไหนดีกว่ากันนะครับข้อดีข้อเสียนะฮะมันแล้วแต่ว่าเราใช้งานนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานก็จะขี่ง่ายขี่สบายนะครับขับเคลื่อนด้วยเกียร์นะฮะก็จะเวลาเราใช้งานก็ต้องเหยียบเกียร์1 2 3 4นะครับแต่ถ้าสายพานนี่ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับแต่ถ้าประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ทนก็จะเป็นตัวระบบเกียร์นะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่ก็จะทนกว่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่านะครับเพราะว่าอัตราประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ นี่ฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.3 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ แล้วก็ราคาที่ติดมาก็ 46,400 บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ ของเราก็จะมีค่าทะเบียนนะค่าพรบนะครับของเราก็ขายอยู่ที่ 47,930 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะฮะถังนี่จุน้ำมันได้5ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะรุ่นนี้นะฮะ Honda เขาก็รับประกัน ระบบหัวฉีดนะฮะก็จะรวมด้วยนี่ฮะปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ ก็คือระบบหัวฉีดนี่ Honda เขารับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนเครื่องยนต์ก็รับประกันให้ 3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนแบตเตอรี่ก็รับประกันให้ 6 เดือนนะฮะหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางที่เขากำหนดนะฮะครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ อันนี้ลายใหม่เลยนะครับผมนะ ต้องดูนะครับว่าลาย 2024 นี่จะมา ตอนไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลยนะฮะก็จะเป็นปีนี้ที่เปิดตัวก็จะเป็น Giorno นะฮะที่ว่าใหม่ล่าสุดนะแต่ตอนนี้รถยังไม่เข้าเลยนะครับเข้าแค่คันเดียวก็ขายไปแล้วตอนนี้ก็เงียบไปเลยนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาสอบถามเยอะมากนะครับสำหรับ Honda Giorno เครื่อง 125 cc นะเครื่อง 4 วาล์วนะ ตัวนั้นก็น่าขี่แล้วก็น่าใช้นะครับลองขับดูแล้วใช้ดีมากนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็น ข้างหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะฮะข้างหน้าดิสนะฮะส่วนข้างหลังดำนะล้อแม็กก็ล้อแม็กลาย 5 ก้านนะฮะสีดำออกด้านๆนะฮะยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะฮะขนาดยางนี่ 80/90 นะฮะล้อหลังนี่ยางใหญ่มากนะครับนี่ฮะ สำหรับสายบรรทุกนี่ ยางตัวนี้เหมาะมากนะครับแล้วก็ ฝาครอบท่อนี่เขาทำมาสวยนะครับเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ เนี่ยท่อก็ทรงสวยนะครับ ในส่วนของระบบไมค์ก็จะเป็นอนาล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะก็จะเป็น ระยะทางนะฮะตำแหน่งบอกเกียร์ 1 2 3 4 นะครับแล้วก็ เกียร์น้ำมันนะตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือกุญแจก็เป็นกุญแจล็อก2ชั้นนะฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ แต่ว่าเนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับนี่ฮะ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงิน 2023 นะฮะตัวนี้เป็นลาย 2023 นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณพี่ที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ